สวัสดีค่ะเพื่อนๆมื้อนี้มาดามแจ๋วกลับมารายงานตัวเนาะค่ะหม่องนี้ก็เป็นหม่องสถานที่ท่องเที่ยวของเจนีวาเนาะค่ะ นี่ค่ะ ในเมืองเจนีวาเลยค่ะ เป็นหม่องนี้ก็เป็นนาฬิกาเนาะค่ะก็มีนักท่องเที่ยวมาหลายๆเพื่อนๆค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เจนีวานะคะมื้อนี้ตามมาดามแจ๋วมาค่ะสิพาไปเที่ยวค่ะเพื่อนๆตามมาจ้า นี่ค่ะ พี่น้อง ต้นไม้ที่มันตายแล้วเนาะค่ะเพิ่นก็เอา มาแกะสลักค่ะ อยู่ใน park เนาะค่ะ อยู่ในสวนสาธารณะเนาะเขาเอิ้นบ้านเฮาเนาะ ก็แกะสลักค่ะยังสวยงามเลยค่ะ artist นะคะ เนาะค่ะ คนก็หลายค่ะ นี่ค่ะ เป็นในเมืองเลยค่ะ แต่ว่าเป็นสวนสาธารณะข้างๆ ข้าง ทะเลสาบเนาะค่ะ ใกล้ๆน้ำพุแต่ว่ามื้อนี้น้ำพุบ่ได้เปิดเนาะค่ะ เพราะว่ามันลมแรงค่ะ มาดามแจ๋วก็พามาเบิ่งค่ะ หม้องนี้ก็สิมีนักท่องเที่ยวหลายหลายค่ะ มาถ่ายรูปกันเนาะค่ะ เป็น สถานที่ท่องเที่ยวอิหยังก็ที่แบบว่า เป็นที่คนทุกคนที่มาเที่ยวเจนีวาสิมาถ่ายรูปเอาแถวนี้เนาะค่ะ <laughs> เป็นนาฬิกาเนาะค่ะ เป็นสัญลักษณ์ของเจนีวาเลยค่ะ <laughs> เป็นนาฬิกาใหญ่ๆเนาะค่ะ เนี่ยค่ะ มาดามแจ๋ว บ่ค่อยได้มาแถวนี้ดูค่ะ มาในเมืองผ่านในเมืองเกือบซุมื้อเนาะค่ะทำงานอยู่สมัยก่อนก็ผ่านอยู่นี่ค่ะ10-20 ปีก่อน แต่ว่าก็บ่ค่อยได้มาแถวนี้ดูค่ะ พามาเบิ่งค่ะ เห็นบ่คะ เป็นนาฬิกาที่คนก็มาถ่ายรูปกันหลายค่ะ นักท่องเที่ยวมาหลายค่ะ สวยๆเลยค่ะสัญลักษณ์ของเจนีวานี่ก็คือเป็นเมืองที่ ของสวิตเซอร์แลนด์เนาะค่ะก็เป็นเมืองที่เฮ็ดนาฬิกาเนาะค่ะยี่ห้อโรเล็กซ์ที่เฮาดังๆหลายๆยี่ห้อนำค่ะปาติฟิลิปฟิลิปอิหยังนี่เนาะค่ะหลายๆยี่ห้อเลยที่ เพิ่นเป็นเมืองนาฬิกาซั่นเถาะค่ะ เมืองนาฬิกาบอกง่ายๆ <laughs> มีโรงงานหลายๆค่ะ ชื่อเสียงนาฬิกาที่มีชื่อเสียงเนาะค่ะนี่ล่ะเพิ่นก็เลยเฮ็ดเป็นสัญลักษณ์ของเจนีวาค่ะพี่น้องเบิ่งสวยบ่คะอย่างสวยเลยเนาะเห็นบ่คะ ดูชัดๆกันเลยนะคะ เอาให้ดู ค่ะ วิวงามๆเลยค่ะ มาเด้อพี่น้องมาเที่ยวนำกันมื้อนี้มาดามแจ๋วสิพามาเที่ยวหอนี่ค่ะ มาเที่ยวเจนีวาเนาะค่ะนำกัน ค่ะ สัญลักษณ์ของเจนีวานี่ก็คือเป็นเมืองที่ ของสวิตเซอร์แลนด์เนาะค่ะก็เป็นเมืองที่เฮ็ดนาฬิกาเนาะค่ะยี่ห้อโรเล็กซ์ที่เฮาดังๆหลายๆยี่ห้อนำค่ะปาติฟิลิปฟิลิปอิหยังนี่เนาะค่ะหลายๆยี่ห้อเลยที่ เพิ่นเป็นเมืองนาฬิกาซั่นเถาะค่ะ เมืองนาฬิกาบอกง่ายๆ <laughs> มีโรงงานหลายๆค่ะ ชื่อเสียงนาฬิกาที่มีชื่อเสียงเนาะค่ะนี่ล่ะเพิ่นก็เลยเฮ็ดเป็นสัญลักษณ์ของเจนีวาค่ะพี่น้องเบิ่งสวยบ่คะอย่างสวยเลยเนาะเห็นบ่คะ ดูชัดๆกันเลยนะคะ เอาให้ดู ค่ะ วิวงามๆเลยค่ะ มาเด้อพี่น้องมาเที่ยวนำกันมื้อนี้มาดามแจ๋วสิพามาเที่ยวโหนี่ค่ะ มาเที่ยวเจนีวาเนาะค่ะนำกันค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นร้านขายของฝากเนาะค่ะ เป็น ขายของฝากให้พวกนักท่องเที่ยวเนาะค่ะ นะคะ หลายแฮงค่ะมื้อนี้เบิ่งพี่น้อง ขายเงินเลย ค่ะพี่น้องวิวงามๆของเจนีวาเนาะค่ะ เอามาฝากกันค่ะ วันนี้ลมแฮงแฮงพี่น้องเบิ่งค่ะ ยังสวยนะคะวิว อากาศกำลังดีเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆ เบิ่งวิวงามๆบรรยากาศสวยๆของเจนีวาเนาะค่ะมาดามแจ๋วมาพามาเบิ่งค่ะมื้อนี้ วันหยุดครึ่งมื้อค่ะ มีเวลาก็แวะลงมาในเมืองค่ะโดนๆมาดามแจ๋วจั่งสิเข้ามาจักเทื่อเบิ่งค่ะ บ่ค่อยเข้ามาในเมืองจักเทื่อเพราะว่ารถรามันหลายค่ะ หาหม้องจอดรถยากค่ะ เนาะค่ะ วิวสวยๆงามๆพามาเบิ่งค่ะ น้ำใสๆเลยค่ะเบิ่งพี่น้องเบิ่ง อย่างสวยเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆ บรรยากาศคนมาย่างช่วงโควิดเนาะค่ะ ในปาร์คของเจนีวาค่ะ คนหลายแรงค่ะพี่น้อง จักมาแต่ไสคนก็ได้ ต่างชาติบ่มีเดะมีแต่คนเจนีวา <laughs> ไปเที่ยวไกลบ่ได้ อยู่ในช่วงโควิดเนาะค่ะก็อยู่แถวนี้ ค่ะเพื่อนๆนี่ก็สิเป็นรถ ท่องเที่ยวเนาะค่ะนักท่องเที่ยวมาเพิ่นก็สิมีรถรถไฟก็สิแล่นรอบเนาะค่ะเป็นแบบนี้ค่ะ ค่ะก็แล่นนำปาร์คเนาะ เป็นรถ <laughs> เขาว่ารถอิหยังเกาะพี่เฟิร์น เป็นคือจั่งรถไฟเนาะค่ะก็เป็นรถค่ะ โตหงส์เด้อค่ะพี่น้องเบิ่ง เอามาให้เบิ่ง ค่ะเพื่อนๆเป็นแนวใดแหน่เนาะค่ะมักบ่คะ มักคลิปมาดามแจ๋วบ่ มักก็ฝากกดไลก์กดแชร์กด Subscribe ให้มาดามแจ๋วแหน่เด้อค่ะพามาเที่ยวพามาย่างเนาะมื้อนี้เนาะ เป็นวันหยุด <laughs> ครึ่งวันค่ะ มาย่างกับน้องค่ะมื้อนี้มีหมู่ย่างมื้อนี้ค่ะ <laughs> อยู่มาตั้งแต่ โดนๆก็บ่เคยไปย่างจักเทื่อ ค่ะ ในเมืองวุ่นวายมาดามแจ๋วบ่มักค่ะมักออกไปข้างนอกๆเนาะค่ะ นี่คนหลายหลายค่ะ ค่ะ มื้อนี้มาดามแจ๋วก็เอาคลิปสั้นๆมาฝากเพื่อนๆเนาะค่ะ จั่งใดก็ ลาไปก่อนเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะ สวัสดีค่ะนะคะพี่เฟิร์นบ๊ายบาย ค่ะ ฝากได้ด้วยค่ะ ฝากช่องหน่อยๆของมาดามแจ๋วเนี่ยค่ะ ฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้แน่เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเอาคลิปสวยๆงามๆมาฝากเพื่อนๆอีกค่ะ พ้อกันคลิปหน้าค่ะเพื่อนๆสวัสดีจ้า